วันนี้มีก้อยหอยมาเสิร์ฟ มีใครเคยกินไหมครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานเนี่ยผมไปขัวหอย ปรากฏว่ามันไม่ได้ครับ ผมก็เลยไปงมหอยมา ปรากฏว่ามันได้ครับเนี่ยครับ หอยตัวใหญ่ๆเลยผมได้มา ผมก็มาล้าง 2-3 น้ำตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ พอมาวันนี้ผมก็เลยก่อไฟเตาถ่านครับ เพื่อที่จะต้มหอยนะครับ แต่ผมมาดูที่ถังที่ผมเก็บหอยเอาไว้ ปรากฏว่ามันลอยน้ำขึ้นมาส่วนหนึ่ง ส่วนที่มันลอยน้ำเนี่ยผมสงสัยว่ามันอาจจะตาย ดังนั้นผมจึงเอาไปทิ้งครับ แล้วผมก็เอาส่วนที่เหลือเนี่ยเทลงไปในหม้อเพื่อที่จะต้ม หลังจากที่มันสุกเรียบร้อยแล้ว ผมก็เอาขึ้นมาพักเอาไว้ให้มันเย็นครับ และผมจะไปกิ้มเขาออกครับ ผมเตรียมอุปกรณ์แกะเปลือกหอย และผมก็เริ่มต้นที่จะแกะเปลือกหอยออกครับ หอยเยอะๆที่ได้มาเมื่อวานก็มีบางส่วนที่ตายไป และผมจะแกะเปลือกออกดูสิครับว่ามันจะเหลือปริมาณเท่าไหร่ หลังจากที่แกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้วดูๆมันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าที่หอยเนี่ยมันยังมีเมือกอยู่ ดังนั้นผมจึงจะเอามะนาวเนี่ยแหละครับ ไปล้างเมือกอันนั้น ผมใช้มะนาว2ซี่ครับบีบลงไป เสร็จแล้วผมก็ขยำขยำเพื่อที่จะเอาเมือกเนี่ยมันออกนะครับ มีคนบอกผมว่าถ้าไม่เอาเมือกออก เวลาเรากินเข้าไปจะทำให้ตาเราแฉะ เท็จจริงเป็นยังไงผมไม่ทราบ มีใครทราบเรื่องนี้ไหมครับ มันมีหอยนาส่วนหนึ่งที่มันหัวใหญ่ ผมก็ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยสิครับ หลังจากนั้นผมก็ไปล้างน้ำมะนาวออกทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง คราวนี้หอยก็พร้อมที่จะปรุงแล้วนะครับ อันดับแรกผมจะใส่ต้นหอมลงไปก่อน จากนั้นผมก็ใส่สะระแหน่ลงไป สะระแหน่เนี่ยผมจะไม่หั่นนะครับ ผมจะเด็ดเป็นใบๆลงไปเลย เพื่อที่จะได้เคี้ยวไปโดนใบของมันครับ ขาดไม่ได้เลยคือชีหอมครับ และก็พริกป่นตามใจชอบครับ เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วคั่วใหม่ ปรุงรสด้วยน้ำปลา และก็มะนาวครับ และที่ผมใช้ประจำในการทำกับข้าวก็คือดอกเกลือครับ ดอกเกลือเนี่ยจะมีความเค็มนัว หลังจากนั้นผมก็คนให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ผมก็ตักใส่จาน แล้วก็จัดจานให้มันสวยๆ น่ากินครับ ผมจัดจานด้วยผัก อันนี้เป็นผักชีล้อม แล้วก็อันนี้เป็นต้นหอมครับ อันนี้ก็เป็นสะระแหน่ แล้วก็พริก2ลูกครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก้อยหอย แบบนี้มีพี่ท่านใดเคยกินไหมครับ มาถึงเวลาที่จะเปิดกล่องข้าวแล้วครับ คราวนี้เราจะมาชิมกันว่าก้อยหอยที่ผมทำเนี่ยมันจะอร่อยหรือเปล่า กินกับข้าวเหนียวเข้ากันได้ดีมากเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิป